สวัสดีค่ะ มีข่าวในกระแสมานำเสนอ ด่วน พระราชวิสุทธิประชานาถหลวงพ่ออลงกตลาออกจากเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุอย่างเป็นทางการแล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานว่า มีคำสั่งจากเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเรื่องให้พระสังฆาธิการลาออกจากตำแหน่งโดยระบุว่า ด้วยหลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ จึงอนุญาตให้หลวงพ่ออลงกตลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยเนื้อความของคำสั่งระบุดังนี้ด้วยพระราชวิสุทธิประชานาถฉายาติขปโย อายุ 65 พรรษา 38 วิทยาฐานะนธนาคารโท เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีขอลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ นั้น อาศัยอำนาจตามความในข้อ 37 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พุทธศักราช 2551 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 จึงอนุญาตให้พระราชวิสุทธิประชานาถอลงกตฉายาติขปโยเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ ลาออกจากตำแหน่งดังกล่าวทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขณะที่ความคืบหน้าที่ทำเนียบรัฐบาลนายสุชาติตันเจริญรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กล่าวถึงกระแสข่าวพระราชวิสุทธิประชาชนหรือหลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ ลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุว่าการลาออกจากเจ้าอาวาสไม่มีผลอะไรเพราะเจ้าอาวาสคือเจ้าพนักงานถึงลาออกแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นไปแล้ว ถ้าเกิดมีการกระทำความผิดที่ผ่านมาเจ้าอาวาสก็ถือเป็นเจ้าพนักงานซึ่งทราบว่าการลาออกเพื่อไม่ให้ขัดขวางการสอบสวน เมื่อถามว่าการลงพื้นที่ลพบุรีช่วงบ่ายวันนี้ได้รับรายงานจากสำนักพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรีถึงความผิดหรือไม่ นายสุชาติกล่าวว่า ยังจะรอไปฟังการรายงานในวันนี้และไปติดตามความคืบหน้า โดยเฉพาะเรื่องมูลนิธิ 4-5 แห่งที่สงสัยว่าเป็นเทคนิคหลบการบริจาคเงินวัดจากการตรวจสอบ จึงต้องดูจุดประสงค์จริงๆว่าหลบหรือไม่มีการใช้เทคนิคหรือไม่และจะไปดูการรักษาผู้ป่วยโรคเอดส์ รวมถึงการตรวจสอบของกระทรวงสาธารณสุขจะดำเนินการอย่างไรรวมถึงการใช้เงินของมูลนิธิ นายสุชาติกล่าวว่า แม้ตนจะไม่ได้รับผิดชอบโดยตรงแต่ในฐานะกำกับดูแลจะต้องเข้าไปดู ส่วนจะไปเจอจิตอาสาหรือผู้ที่ได้รับการรักษาที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลความผิดปกติหรือไม่นั้น ยังไม่ทราบว่าจะเจอใครบ้างถ้าพบว่าอยู่ตรงนั้นก็จะเรียกมาซักถามหากทุกคนพร้อมให้ข้อมูลก็น่ายินดีแต่คงจะเจอเจ้าหน้าที่ เมื่อถามว่ากรณีการใช้เงินบริจาคที่เป็นชื่อบัญชีส่วนบุคคลของพระ ซึ่งมีมูลค่าเข้าไปในบัญชีแต่ละเดือนจำนวนมากจะมีความผิดหรือไม่นายสุชาติกล่าวว่า ถ้าผิดวัตถุประสงค์หรือใช้เงินไม่ถูกต้องตามที่ตนได้เคยพูดไปแล้วว่าเจ้าอาวาสเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ การจะใช้เงินก็เหมือนกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ซึ่งจะต้องมีการไปตรวจสอบทั้งนี้เงินในส่วนของการบริจาคไม่จำเป็นต้องเสียภาษี ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ